อันนี้เป็นวิดีโอนะคะเดี๋ยว
เป็นวิดีโอเหรอ
ค่ะ อ่ะค่ะเริ่ม
ครับก็ที่ท่านอาจารย์นะครับ ท่านคณะมองเห็นอยู่ด้านหน้าก็คือโบสถ์ของวัดป่าสุทธาวาสซึ่งโบสถ์นี้นะครับก็สร้าง ครอบนะครับที่ประชุมเพลิงเนาะที่ถวาย พระราชทานเพลิงศพนะของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางวัดก็เลยสร้าง
อืม
โบสถ์ครอบไว้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
เป็นวัดที่ร่มรื่นมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะ เมื่อตะกี้ก็ไปถวายสังฆทานปัจจัยแด่ครูบาอาจารย์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางกันต่อไปที่
วัดป่าหนองผือวะหรือวัดภูริทัตตธีรวาส
ค่ะ
วัดป่าหนองผือนะครับวัดที่สร้างเจดีย์หลวงพ่อหลวงหลวงหลวงพ่อวิริยังของเรามาสร้างเจดีย์หลวงปู่มั่นอยู่ที่วัดวัดป่าหนองผือครับผมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่า สาธุค่ะ